สวัสดีครับทุกคนผมโอมนะครับวันนี้จะมารีวิวน้ำหอมในรถนะครับผมเป็นแบบขวดฝาไม้นั่นเองครับ นี่มาแล้วครับทุกคนนี่นะครับอันนี้ไปลอง test ของ the riva มานะครับเป็นขวดหรูหราไฮโซแบบนี้เลยนะครับโหหรูมากเลยเป็นกล่องมาอย่างดีเลยทุกคนนี่มาแล้วนะครับแล้วก็แพ็กเกจข้างในเขาก็มาเป็นแบบนี้อ่าเป็นฝาไม้ออกมาอย่างนี้ก่อนอ๋อดูเดือยตัวนี้มันก็จุ่มลงไปในตัวน้ำหอมเลยนะครับทุกคนนี่มาครับมามาแล้วกลิ่นเปปเปอร์มินต์นะครับทุกคนขนาดใหญ่ 50ml เลยนะครับคือแบบใช้กันแบบจุกๆไปเลยทุกคนอ่ามาลองดมกลิ่นดูหน่อยนะอย่าลืมเอาจุกยางตรงนี้ออกนะครับอืมกลิ่นหอมฟุ้งมาข้างนอกเลยนะครับ อืม ออกมาแล้ว อืม หอมดีครับทุกคนอืมหอมหอมหอมนะครับ อ่าเดี๋ยวลองปิดฝาเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็หมุนเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ ทีนี้เวลาจะใช้งานเนี่ยนะครับเราก็แค่ คว่ำขวดลงนิดหน่อยนะให้นี่มันจุกน้ำยาน้ำหอมมันจะซึมออกมา จากไอตัวแกนไม้มันแบบนี้นะครับแล้วก็จะทำให้รถหอมนะครับอ่าเดี๋ยวผมไปลองเทสในรถดูหน่อยนะว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับผม แต่โอเคเลยอะทุกคน กลิ่นหอมมันหอมเย็นมากเลยหอมเย็นสดชื่นนะครับเปปเปอร์มินต์ตัวนี้นะครับของ the riva นะครับผมเดี๋ยวไปลอง test ดูอ่าโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ประมาณสองอาทิตย์กว่าๆนะครับสองอาทิตย์กว่าๆแล้วก็เนี่ยประมาณนี้หมดไปประมาณหนึ่งในสามผมว่าอยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่งพอดีนะครับแต่นี้ผมแบบใช้แบบเต็มที่เลยนะก็คือแบบโอ้ช่วงนี้ใช้รถบ่อยใช้รถทุกวันนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะอากาศร้อนด้วยช่วงนี้ผมว่าอากาศร้อนเนี่ยนะครับมีผลนะรถเราจอดอยู่เฉยๆแล้วอากาศมันอบร้อนอยู่ในรถนะครับทำให้ ผมว่ามันมันมันระเหยเร็วขึ้นนะเออเหมือนกับมันมันเร่งอะนะครับแต่ว่าตอนถามถามว่าตอนนี้คือ สองอาทิตย์กว่าๆเกือบสามอาทิตย์เนี่ย ประมาณขนาดนี้ก็โอเคนะ ผมว่าก็คือน่าจะประมาณเดือนหนึ่งพอดีนะขวดหนึ่งเนี้ยนะอยู่ขวดใหญ่ไซส์เนี้ยผมว่าเดือนหนึ่งเต็มๆได้สบายๆนะครับอยู่ขึ้นอยู่กับสภาพ อากาศนะเนี่ยคือแบบ มองจริงๆตรงๆก็ถ้าเกิดมันต้องนี่กล้องมันคว่ำอยู่ไงเออต้องมองตรงๆอ่ะมันก็จะประมาณลดจากครึ่งหนึ่งลงมาหน่อยนะทุกคน ลดจากครึ่งหนึ่งลงมาหน่อยหนึ่งนะครับก็หอมดีใช้ได้เลยทีเดียวนะเพราะว่ามันเป็นขวดไซส์ใหญ่การกระจายกลิ่นเนี้ยดีมากเลยนะครับในรถขึ้นรถมาคือหอม หอมสะอาดหอมแล้วเนี้ยผมมันเป็นกลิ่นเปปเปอร์มินต์ใช่ไหมมันก็จะ หอมแบบเย็นๆทุกคนหอมสดชื่นเย็นๆนึกถึงแบบพวกเหมือนกลิ่นน้ำยาบ้วนปากกลิ่นยาสีฟันอะไรแบบเนี้ยหมากฝรั่งเปปเปอร์มินต์เย็นๆน่ะกินอย่างนั้นนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เย็นแสบหูแสบตามันไม่ได้มีเมนทอลนะครับมันไม่ได้เข้าตาอะไรแบบนั้นเออมันเป็นแค่แบบกลิ่นหอมแล้วก็ความรู้สึกว่ากลิ่นมันเย็นเพราะมันเป็นกลิ่นเปปเปอร์มินต์นะครับหอมสดชื่นนะครับ เนี่ยเออแล้วแพ็คกงแพ็กเกจมาก็ก็หรูหราดีเป็นกล่องอะไรมาอย่างเงี้ยสวยดีนะผมว่าค่อนข้างคุ้มมากนะร้อยกว่าบาทนะครับขวดใหญ่ขนาดนี้เลย 50ml เลยโหอยู่ได้ผมว่าเดือนนึงอ่ะแหละสบายๆนะขึ้นอยู่กับรถด้วยนะรถเก่ารถใหม่การ การกระจายกลิ่นเนี่ยรถผมมันคันใหญ่ด้วยไงเออแล้วก็อย่างที่บอกว่าที่จอดรถผมตรงนี้มันค่อนข้างร้อนเวลาช่วงบ่ายโดนแดดส่องพอดีร้อนทำให้ยิ่งอากาศอบร้อนในรถยิ่งร้อนยิ่งกระจายมันยิ่งดูดกลิ่นออกมากลิ่นมันยิ่งระเหยเร็วนะครับทีนี้ผมว่าถ้าเกิดว่าใครแบบว่าอย่างถ้าเกิดว่าจอดรถทิ้งนานๆเนี่ยแล้วแล้วมีความรู้สึกว่า อย่างเงี้ยอย่างอย่างผมเนี่ยเดี๋ยวจะจอดเดี๋ยวผมจะลอง test ดูนะก็คือแบบ เดี๋ยวมันจะไม่ได้ใช้รถประมาณสองวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็คิดว่าเดี๋ยวผมจะปิดเลยอ่าก็ถอดออกมาปิดปิดปิดฝามันไปเลยนะครับถอดออกมาแล้วก็ปิดฝาไปเลยรถผมว่ามันก็จะช่วยในเรื่องของการลด ลดการกระจายกลิ่นได้นะ เนี่ยเอาฝาเก็บในกล่องไว้นะครับเอาฝาเก็บในกล่องไว้ แล้วเราก็ปิดฝาไปเลยนะครับถ้าขี้เกียจใช้จุกนี้ก็ใช้ใช้เป็นนั่นก็ได้ ใช้เป็นใช้เป็นฝาเขาทุกคนมันจะมีฝาที่แบบฝาฝาเกลียวเขาอยู่อ่ะเออเก็บเอาไว้ก่อนนะเนี่ยเนี่ยใช้เป็นฝาเกลียวเขาปิดเอาไว้เลยยังไม่ต้องเสียบไปนี่ก็ได้ไม่ต้องยังไม่ต้องเสียบจุกยางก็ได้เพราะว่าสองวันเดี๋ยวพอเพราะว่ารถมันจะจอดอยู่ไม่ได้ใช้ไง ก็เสียบไว้อย่างนี้เลยนะครับแล้วส่วนนี้ก็จะวางข้างนอกหรือว่าจะจะหาที่เก็บใส่กล่องอะไรว่าผมผมว่าผมจะวางไว้ข้างนอกเลยเพื่อให้กลิ่นไอตัวนี้มันระเหยออกไปนะครับมันจะได้ช่วยช่วยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะช่วยช่วยกระจายกลิ่นในรถออกมาอีกทีตอนที่มันไม่ได้อยู่ในขวดแบบนี้นะก็เอาไว้ข้างนอกอย่างนี้แหละนะครับแล้วก็เก็บไว้นะครับผมอ่ากลิ่นหอมดีเขามีหลายกลิ่นอยู่แหละนะครับจะส่งเร็วดีมากเลยนะครับรีวิวก็ดีทั้งนั้นเลยมีแต่คนชอบกันนะครับอ่ารู้สึกจะมีอีกกลิ่นหนึ่งเดี๋ยวผมจะรอบหลังเดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ดูเป็น English Garden หรือไงเนี่ยที่เป็นกลิ่น top top ของเขาเป็นกลิ่นที่คนชมมากว่าขึ้นมาแล้วโอ้โหหรูหราผู้ดีอังกฤษมากๆเลยนะน่าลองน่าลองดีนะครับแล้วก็มีจะเป็นอ่าเป็นเป็น orange นะครับเป็น orange mint mint orange นะเป็นส้มชิปมิ้นท์อะไรแบบนั้นนะเออคล้ายๆคือมันจะมีความเย็นแล้วก็มีความหอมของเหมือนส้มเหมือนน้ำส้มคั้นอะไรแบบนั้นด้วยนะครับมันก็จะผสมกันแล้วแต่คนชอบไงคือเรื่องกลิ่นเรื่องอะไรพวกนี้ในรถอ่ะมันมันต้องแล้วแต่ความชอบของคนจริงๆนะครับผมว่าชอบกลิ่นแนวไหนทีนี้ของของแฟนผมเขาก็ชอบแบบพวกเปปเปอร์มินต์เย็นๆกลิ่นเย็นๆหอมเย็นๆนะครับเขาก็เลยแบบอยากให้ใช้เป็นกลิ่นนี้มากกว่านะครับผมว่าประมาณนี้นะนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผมทำรถให้มันหอมสดชื่นขึ้นมามันก็จะได้อ่าสดชื่นดีนะครับผมเวลาขึ้นรถมาเออมันก็หอมสดชื่นนี่ผมเดินมาใกล้ๆรถนี่คือกลิ่นกระจายออกมาเลยเพราะว่ารถผมมันมันรุ่นเก่าหน่อยพวกซีลยางอะไรมันอาจจะเสื่อมหมดแล้วกลิ่นมันอาจจะรั่วไหลออกไปข้างนอกได้มันก็เลยค่อนข้างที่จะระเหยเร็วนิดนึงนะครับประมาณนี้เนาะนะครับผมขอบพระคุณที่รับชมนะครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ